เขาบอกว่าไพ่นี้นะคะ ไม่เหมาะกับคนที่เป็นแฟนกันแต่ว่า sensitive แต่ว่าตีไม่ sensitive ค่ะ การ์ดสำหรับง้อ
สาม
สี่ห้าเดี๋ยวเขาจะสับแบบเซียน
เฮ้ยอย่ามั่วได้ป้า
เราเหวี่ยงใส่เขาทำไมเขาไม่ชอบเขาไม่เล่นละป้าบ
ระหว่างเขากับเธอคิดว่าใครมีเหตุผลกว่ากัน
โอ้โห ตอบง่ายมากทุกคนก็ต้องเป็นนัตตี้อยู่แล้ว เวลาทะเลาะกันเนี่ย การใช้ความโมโหไม่ช่วยความสัมพันธ์ดีขึ้นมา อะไรอ่ะ
เอ้ยเปล่าเธอมีเหตุผลที่สุดเลยอันนี้มันพัฒนาความสัมพันธ์ไงวะ
เฉลยหนึ่งสิ่งที่เธอทำผิดและเขายังไม่รู้
เขาไม่เคยโกหกเธอแม้แต่คำเดียว
สารภาพมาเขาไม่โกรธเร็วๆเขาอยากรู้
มีเรื่องหนึ่งสมัยเราคบกันแรกๆแต่ว่าเธออย่าโกรธเขานะ
ไม่โกรธหรอก
ตอนนั้นยังแข่งเกมอยู่เขาโทรหาเธอเราคุยกันแป๊บเดียวที่เขาบอกเธอว่าจะไปซ้อมเกมและอะไรเงี้ยเขาแค่ขี้เกียจคุยเขาอยากนอนเฉยๆเรื่องมันนานมาแล้ว
ไม่แล้วถ้าไม่อยากคุยทำไมไม่บอกอ่ะสมัยนั้นเราไม่ค่อยได้คุยกันเลยจีบเขาทำไมจะมีแฟนทำไม
นี้ต้อง เรื่องงอนอย่างเงี้ยเขาต้องใช้การ์ดง้อ
ไหนการ์ดหายงอนโดยมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง iPhone 16 Pro Max เขาก็จะหายงอนเธอเพราะว่าเธอไม่ได้ตั้งใจถ้าเธออยากงอเขาเขาก็เอา iPhone 16 Pro Max ตามที่ไพ่บอก
สวยชิบหาย
พูดอะไร
เปล่าไม่มีอะไรสถานที่ซึ่งเธอเคยพาคนเก่าไปเธอเคยพาเขาไปไหมมันคือที่ไหนโอ้โหเยอะเลย
เขาไม่เคยมีแฟนเขามีเธอเป็นแฟนคนแรก
โอ้ยเอาตรงๆเอาเร็วๆไม่โกรธโกรธทำไมเรื่องแค่นี้
เพราะว่าเราเล่นเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์นะคะเดทแรกของเราที่เอราเมงเขาเคยบอกเธอว่าเขาไม่เคยกินเลยจริงๆเขาเคยมากินกับแฟนเก่า3 คน
โกหกกันนะหลายเรื่องแล้วนะ
บอกกูว่าจะไปซ้อม เดี๋ยวไปซ้อมเล่นเกมก่อนนะเอาอันนี้เรื่องเดียวกันเลยแต่จริงๆไม่อยากคุยก็บอก
ไม่ อันนี้มันคนละเรื่องกันแล้วนี่มัน คนละคำถามกัน แล้วอย่างมาเฉยๆได้ป่ะ
โอ้ยเฉยๆอะไร
ทำไมเขาไม่ได้ iPhone บ้างอะ
โอ้ทำไมเธอเห็นแก่ของขนาดนี้คำถามนี้มัน sensitive มากอะเธอเคยคิดจะเลิกกับเขาไหมถ้าเลิกเธอจะ move on จากเขายังไง
กลัวจะมีปัญหากันไง
มาเธอมันเล่นเกมกันสนุกสนุกจะมามีปัญหา
เออมันก็มีบ้าง
มีบ้างเหรอ
เออตอน
ไม่แต่เขาไม่เคยคิดจะเลิกเธอเลยนะต่อให้เราทะเลาะกันเขาก็ไม่คิดเธอก็เคยคิดขึ้นมาแสดงว่าเธออยู่โดยไม่มีเขาก็ได้เราจะ
เป็น ไม่ได้
move on ยังไง
หาคนคุยใหม่ไง
หาคนคุยใหม่
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนจะไม่โกรธไง
เคยคิดจะเลิกหาคนคุยใหม่
ไม่ใช่
หาคนคุยใหม่
ใจการง้อการง้อการพิเศษการหายงอนด้วยการพาไปเที่ยวหนึ่งที่ไปไหนไป
ไม่ต้องใช้จ้า ไม่ ไปแล้วจ้า ไม่ต้องจ้า
ผิดอะไรวะ